สวัสดีครับ ส่องพระในบ้าน ฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้นำหล่อโบราณรุ่นแรกนะครับ ของหลวงปู่หนู วัดป่าศิริวัฒนา จังหวัดอุดรธานีมาให้ชมกันนะครับ หล่อรุ่นนี้เป็นที่ระลึกนะครับ สมทบทุนฉลองพระอุโบสถนะครับ สร้างออกมาเป็นรูปหล่อโบราณ วันนี้มาพร้อมกล่องนะครับ ออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ พร้อมกับเหรียญรุ่นแรก เดี๋ยวมาให้ชมเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ หล่อโบราณ เข้มขลังทีเดียวครับ ก็เป็นศิษย์สายหลวงปู่มั่นอีกรูปหนึ่งนะครับ ที่ลูกศิษย์ลูกหา เคารพและศรัทธา สายวัดป่านะครับ ด้านล่างมีตอก นัมเบอร์นะครับ ตอกโค้ด แล้วก็มีรอยจาน จานมือจากหลวงปู่นะครับ วัดป่าศิริวัฒนา หน้าหลวงปู่ครับ นะครับ ผิวพันวันนะครับ ดูแล้วมีเสน่ห์ เข้มขลังทีเดียวครับ ตรงนี้เป็นโค้ดนะครับ โค้ดอีกตัวเลขหนึ่งไทยนะครับ หลวงปู่หนู ด้านหลังนะครับวัดป่าศิริวัฒนา ดูใต้ฐานนะครับใต้ฐานจะเป็นการตอกโค้ดนะครับ โค้ดที่ตอกก็จะคล้ายกับที่ตอกบนเหรียญนะครับเหรียญรุ่นแรกวสบเหมือนกัน ย่อมาจากวัดป่าศิริวัฒนานะครับน่าจะอย่างนั้น โค้ดตอกนะครับแล้วก็ run number เป็นเลขไทย แล้วก็รอยจานมือนะครับ จากหลวงปู่ ครบถ้วนทีเดียว นะครับ พระเมตตาครับ สายนี้ สุดยอดอยู่แล้วนะครับ รูปหล่อโบราณรุ่นแรกครับ หลวงปู่หนูวัดป่าศิริวัฒนา จังหวัดอุดรธานีนะครับ สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สวยๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ